ปี แล้วก็อาจารย์แก้วตาแก้วจีนนะครับครบรอบ50วันนะครับก็เป็นการ ที่ ญาติพี่น้องได้ ทำในสิ่งที่เป็นกุศลให้กับทั้งสองท่านนะครับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มานะครับที่อยู่บริเวณ ริมน้ำแล้วก็ในศาลาทุกท่านนะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ถึงณบริเวณงานแล้วเรียบร้อยนะครับอีกสักครู่ก็จะเข้าสู่พิธีสงฆ์นะครับ
วันนี้แขกเรือก็ทยอยกันเข้ามาในบริเวณบ้านงานนะครับ ก็กล่าวขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาแสดงความอาลัยและ มาส่งบุญส่งกุศลให้กับ ผู้ที่ร่วงลับไป ครบ100 วันนะครับ ก็คุณพ่อสมพงษ์ แก้วสลับศรีนะครับและอาจารย์ ผู้น้องของคุณ วิรัตแก้วสลับศรีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เรียกว่าทหารเรือแล้วก็ทั้งพี่ ที่เป็นตำรวจนะครับ ก็เป็นอาจารย์รัชนีแก้วสลับศรีนะครับ อันนี้อาจารย์แก้วตาแก้วจีนนะครับทำบุญครบ50 วัน นะครับ50 วัน นะครับ เพื่อนฝูงทหารเรือก็เดินทางกันมาจากทั่วทิศ
อาจารย์รัชนีครับคือ
ทั่วแดนนะครับ
ผมประกาศ
เพื่อนฝูงของเราก็มาแสดงความ
ครับในโอกาสนี้นะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับ
ร่วมบุญ นะครับ
ขอบคุณท่านก็มาถึงบริเวณงาน
หนูน้องเป็นไงสบายดีไหมนอนหลับสบายดี
ในโอกาสนี้ครับขอเข้าสู่พิธีสงฆ์นะครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญเรือตรีวิรัตแก้วสลับศรีนะครับกรุณาเป็นผู้จุดธูปเทียน แก่พระพุทธครับ แล้วก็ขอเชิญ อาจารย์รัชนีนะครับแก้วสลับศรีจุดธูปจุดเทียน ให้กับอัฐิ ของคุณพ่อแล้วก็น้องสาวนะครับเชิญ
ช่วงนี้ก็เวลา 10:33 น.นะครับ เป็นเวลาที่เป็น ช่วงเวลาที่กำหนดไว้ในงานพิธีการนะครับ ซึ่งเพื่อนๆของเรา
นี้
และก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มากัน
อาจารย์รัชนีก็จุดธูปจุดเทียนให้กับ องค์อัฐิของคุณพ่อแล้วก็น้องสาวนะครับ เชิญวยาวัฒกรนะครับตอนนี้เข้าสู่พิธีสงฆ์ครับเชิญ
ลำดับนี้พร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพพร้อมทั้งคณะเจ้าภาพได้ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยและสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันณโอกาสนี้ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตั้งใจอาราธนาเบญจศีลโดยพร้อมเพรียงกันและรับศีล มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะ นะโม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สาธุ
สีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะยี
สาธุ
วันนี้ครูของเราก็ เดินทางมาถึงในงานแล้วนะครับ
นะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานัง นาทิสัมภวังวิราสติตายติเกภวสมิง ขีนทีชาอวิโรนทิชันธานิ ติทีรายทายัมปฏิโกอิทัมปิสังเก เอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
ครูของเราก็มาถึงใน
ตุ เมตัญจะสัม
งานพิธีนะครับตอนนี้ก็เป็นองค์ประธานให้กับพวกเรา
กัสมิงมานะสัมภาวะเยอ
ในพิธี
ปริมาณังโอทังอโต
ทำบุญ100 วันนะครับ
จติริ
แล้วก็
จา สัมภาทังอเวรังอสปาตังทีฐานจรังนิสินโน
พวกเราก็มีกำลังใจนะครับจาก ครู ของเรา
สยาโนวายาวตัสสวิคตมินโทเอตังสติงอธินทายะพระมเมตังวิหารังอิธามาหุเททินจานุปคัมม ระวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิ ยะเขตังนะหิชาตุขาปัสสยังปุณเรติ ติอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณ ตา
ตั้งใจถวายข้าพระพุทธพร้อมกันนะ อิมัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง สาอุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ตั้งใจจบทานและถวายทานสุทินัง วัตเมธานัง อาสวะกยาวหัง นิพพานังโหตุ อนาคเตกาเล อิมานิมยังพันเต มัตตกะภัตตานิ สาปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง อัมหากัง ทีคลัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตกะภัตตาหาร พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ท่านจงรับ ภัตตกะภัตตาหาร พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย และขออุทิศให้ คุณพ่อร้อยตรีสมพงษ์แก้วสลับศรี พร้อมทั้งอาจารย์แก้วตาแก้วจีน ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี้ พร้อมกับปิยชนทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนุช
คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าว่าสวัสดีนี้
หนูว่าตักข้าว ตักข้าว
มากันสามชีวิต
วันให้กับข้าวพร้อมก่อนใครไม่มา
ไม่เขาบอกว่า มาหาสินคนนี้ใน
รอบนี้พี่ก๊อฟมากับหนู
เอาเหรอ
หรือไว้ตรงนั้น
เอาแล้วหายไปไหนแล้ว เฮ้ยสวัสดี
แก้วเยอะเลยแก้วเยอะเลย
ไว้วาง
นี่ไง
หลานเอาไปไหนแล้วไม่รู้ กุ้งตาบอด ติดก้ามมา
สบายดีเหรอคะ
สบายดีนุชขอบคุณมาก
นี่ครูไม่สบาย รัฐบาลตั้งรัฐบาลไม่ได้ ครูไม่สบาย
ไม่สบายไม่สบายมันมาถึงนี่หรอก
ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ใครจะเป็นเป็นไม่ได้
ครับ
ต้อง
เล่นมันอยู่เรื่อยเลยพวกน้อง
ยังไงเราก็ต้องทำมาหากินอยู่
ช่างหัวมัน ช่างหัวมันช่างหัวมัน
ตรงนี้มีพัดลม
สวัสดี
ครูประวิตรแก เดินไปไหนไม่ไหวแล้วแกนั่งอย่างเดียว
นะคะ
อ้าวแล้วใครจะนั่งมานั่ง
นั่งเลยค่ะ